The t h ือ a a b าบ JAS 39 Gripen E ส่ t น o อฟโดสแอร์ค r าฟท that does n d just fly through the sky. It s l i e s through it with purpose, precision, and unapologetic confidence. When most people think about modern fighter jets, they imagine massive twin-engine machines stuffed with every gadget imaginable, burning fuel at unbelievable rates. But the Gripen is different. อีดบีลองทูเอเล็กคาเทกอรีออฟไฟเตอร์แดดอาชีพมอลวิดเลสแดดเอาสมาร์ตอินสเตดออฟโอเวอร์พาวเวอร์แอนด์แดดเป็นเอนจิเนียร์สำหรับเงื่อนไขที่รุนแรงและไฮเปอร์เทติคอสซิเนเรียลออสแอนด์เว้นยูลูคโลส์ลี่แอดเดอะทูซีจ.เอ.เอส.สามเก้าดีวาเรียนแดดพิโลต์โซฟีบีคัมอีเวนคลีเลอร์ทูเดย์อาทีมได้วิ่งลึกลับในเดอะสตอรี่คาปาบิลิตี้แอนด์เพอร์ฟอร์แมนซ์ออฟดีส์แอร์คราฟ เทคโนโลยีทุกอย่างจากดีไซน์รูทถึงการใช้งานปฏิบัติการมันมีพฤติกรรมมันมีบทบาทการฝึกอบรมและมันมีบทบาทในกองทัพอากาศสมัยใหม่โดยเฉพาะในประเทศที่ต้องการคอร์สที่มีประสิทธิภาพพร้อมกับการเสียสละสมรรถนะสมัยใหม่ดีไอเอสเอ็นเป็นเพียงแค่ตัวอย่างมันเป็นคำแถลงเกี่ยวกับวิธีการวิศวกรรมที่ชาญฉลาดที่จะสร้างเรื่องราวของกริปเปนวิกกินกับสวีเดน เอคันทรีได้แฮสเอาไว้แอพพลิเคชันดีฟเอนวิดแอนด์อนุทั่วคอมบิเนชันออฟอินเดพเอนเดนแอนด์พร็อพติการิตี้สวีเดนนีเด็ดเอฟไตร์เจ็ดแดกคูดเซอร์วิฟส์โอเปอเรตแอนด์อีเวนไทร์อันเดอร์เอ็กตรีมคอนดิชันช็อตรันเวย์อันเครดิตเทเบิลเวทเธอร์ดิสเปรสโอเปอเรชันฟรอมเรมออดโรดแอนด์เดอะคอนสแตนต์เพรสเทอร์ออฟนิดดิ้งทูอินเทอร์เซ็ปแอร์คราฟวายโอเลตติ้งสวีดิชเอสเปซเดนีเด็ดเอเจ็ดแดกวอล์สไลฟ์ฟาด อัดดัปเทเบิล,อีซี่ทูเมนเทน,และคาร์เปเบิลออฟไฟติงออฟเอนี่ทรีดอินเดอริเกียน,เดอร์เจเอสสามสิบเก้าโปรแกรมวอชบอร์นพร้อมโดสเรียลเวิลด์นีด,และเดอะแจสต์ดีไซน์เนชั่นจากแอตแทก,สปาร์นิง,ลิเทรันลีสแตนฟอร์,ไฟต์เตอร์,แอตแทก,รีคอนเนตเซนต์,รีเฟล็กติงอิมมันติโรเนเจอร์ฟรอมเดอะเวิร์รี่บิ๊กนิ่ง But why most enthusiasts know the single seat JAS 39C model, fewer people truly appreciate the JAS 39D, the two seat version, and the D model is n just a training aircraft. It's a platform with expanded tactical role, mission flexibility, and deeper integration of avionic s m e a n to enhance pilot performance in combat scenarios. เดอะเซคชั่นซีดพร้อมวิดซัมสติ้งดัตโมเดิร์นแอร์ฟอร์เซสอินเคิร์ซิงลีวัลูเดอะอาบิลิตี้ทูดีวายเวิร์กโหลดเอ็กเซคคิวคอมเพล็กซ์มิชชั่นวิดเกรทเตอร์เอฟฟิเชนซีแอนเทรนนิวพิล็อตส์ยูสซิ่งแอเรียลไฟต์เตอร์เจ็ดรัตเตอร์แดนเอซิมูเลเต็ดซิสเต็มฟรอมเดอะออกไซด์เดอะเจเอสสามเก้าดีลุคเอามอสไอดีนติเคอล์ทูเดอะซีวาริเอนบัดวิดเอลองเกอร์แคนอบปี้แอนด์ดูอัลซิทติ้งอาร์เรนเมนต์ดัตแคนอบปี้ไอเอสเอ็นจัสสเตร มันเป็น Ingenious ที่ผู้สอนหรือผู้ดำเนินการในที่นั่งด้านหลังมีความเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นลดหนึ่งในปัญหาใหญ่ของผู้ขับขี่สองที่นั่งที่นั่งด้านหลังของนักบินสายตาและความเห็นได้ชัดนี้สำคัญเพราะแนวคิดของเครื่องบินเป็นเรื่องเกี่ยวกับความตระหนักมันใช้การเชื่อมข้อมูลขั้นสูงการจัดการเซ็นเซอร์และความเรียบง่ายของนักบินเพื่อทำให้นักบินไม่เคยเหนื่อยล้า เดอะดีโมเดลเอ็นฮานสเด็ดคอนเซปต์อีเวนท์เฟิร์ตบย์อันโล่งมิชชั่นรับผิดชอบตีทูบีแชร์บีทเวนทูครูเมมเบอร์ทูอันเดอร์สเตนวอตเมดเดอะกริปเป็นโซ่อินเทอร์เรสติ้งอิตส์อิมพอร์แทนทูลุกแอดอิตแอโรดินาไมค์ดีไซน์อิตยูส์เซสเอเดลต้าแคนาดคอนปิคูเรชันเอเซตอัพเด็ดกีฟเดอะเจ็ตอินเครดิเบิร์นเอจิลิตี้รีดิเรกแอนด์เอ็กซ์เพ็กชันแนลคอนโทรลาร์บิลิตี้อีเวนท์แอดโลว์สปีด The Canard โดด Small s Wing near the cockpit play a vital role in stabilizing the aircraft and giving it quick response in high G m a n e u v e r When pilots talk about how light, or sharp, a grip and feel, t h e E often refer r i n g to how instantly the aircraft r e a c t to control i n p u t The flight control system constantly adjusts the Canard wing. and tail surface to maintain optimal stability, and b e cause the airplane is naturally unstable by design the computer keep it flying smoothly while keep wing the pilot raw sharp agility for dog fighting inside the cockpit the c a b e n is designed around human efficiency the cockpit layout is simple modern and clean has no clutter no overwhelming buttons No unnecessary switches. Every thing is placed where it makes sense based on pilot behavior s t u d y The l a s t high-resolution multi-function display and the crew-to-view map, weapon data, radar sweep, and tactical information without jumping between s y s t e m The Swedish designer understood early on that pilots who fight with information overload lose precious s e c o n d in combat. เซ็กแคนแดชคูดดีไซน์เดอะเอาต์คัมออฟเอด็อกไฟหรือแอนด์อินเทอร์เซ็ปมิชชันดีสพิโลโซฟีเมดคริปเปนเฟมัสฟอร์บีอิงอีซี่ทูฟลายบัดเอ็กตรีมลี่คาร์เบิร์นดีสซิมพลิซิตี้อีส์วันออฟเดอะรีซอนวายสมันเลอร์แอร์ฟอร์เซสฮาราว์ดเดอะเวิลด์เอสเปเชียลี่โดส์วิดลิมิตแต่บัจจ์แอนด์เมนเทนแนนต์อินฟราสตรักเจอร์บีเคมอินเทอร์เรสต์ด์อินเดอะคริปเปนอินสเตดออฟเรคูริงมัตสีพังกาเจย์แอนด์โลจิสติกเชน ออเอ็กตรีมลี่สเปเชียลไลท์ทูเดอะคลิปเป็นแคนบีเซอร์วิสไบสมอลทีมซัมไทม์อีเวนไบคอนสคริปต์แมชชีนิกวิดโอนลี่เอฟิวมองออฟเทรนนิงอิทส์เอฟไตรเตอร์เจ็ตดีไซน์ทูโอเปอเรตอินเพรสแวร์เมนตีแนนต์รีซอสเซสอาร์สการ์สแอนแวร์เดอะอาบิลิตี้ทูดีพลอยควิกลี่อิทส์มอลอิมพอร์แทนแดนแฮฟวิ่งเอลักเทเรียสซับพอร์ตซิสเต็มบัดดอนมิสเทคซิมพลิซิตี้ฟอร์วิกเนสเดอะเจเอสสามเก้าดีคลิปเป็นแพ็กแอดวานซ์เอเวอเรนิก เอพาวเวอร์ฟ like ูลเอนจินแอนด์เอไฮไลท์ออปติค์ไมว์เวปอนซิสเต็มอิทแครีมิทซิเลสไลท์เดอะเอไอเอ็มหนึ่งร้อยยี่สิบเอเอ็มอาร์เอเอเอ็มไอริสทีเมทัลบีวีอาร์มิทซิลแอนด์วาริเอสกราวด์อะตแทกมูนิชันเดอะเมทัลมิทซิลอินพาร์ติคูล่าอิทซัมมิงแดทกีฟเดอะกริเปนอีเวนเดอะโอเดอร์ซีแอนด์ดีวาริเอนแอนด์เอ็ดโอเวอร์เมนี่คอมเพติเตอร์ The METOR is known for its long range and ramjet propulsion, allowing it to c h a s e t a r get s at incredible distance without losing energy. When you combine a missile-like METOR with the Gripen's excellent radar and data link capability, you get a fighter that can deny enemy aircraft the ability to operate safely in large spaces. The D-MODEL can perform this role with the added benefit of a second crew member monitoring mission tactics. อิเล็กทรอนิกส์วอลเฟอร์อินพุตแอนตาร์เกตติ้งอินโฟเรเมชันอนาเธอร์คอร์สตเรนจ์ออฟเดอะกริปเปนดีอีส์อิดเอนจินเดอะวอลโวอาร์เอ็มสิบสองเอสวีดิชโมดิฟายเวอร์ชันออฟเดอะเจเนอเรลล์อิเล็กทริกเอฟสี่ร้อยสี่อิดไม่ต้องเป็นเดอะมอส์พาวเวอร์ฟูลเอนจินในอิดแคตเกอรี่ but อิดเรียลิบิลิตี้อีส์เลเจนดารี่อิดอีส์ดีไซน์ทูโอเปอเรต even if สตรักไบเบิร์ด or เดบิลิส และมันมีรีดิฮิตสิญญาต์ลักษณะเฉพาะที่ช่วยหลีกเลี่ยงการติดตามด้วยการผสมผสานของเครื่องยนต์และกริปเพนส์อาร์ออดินาแมคเอฟฟิเชนซี่หมายความว่ามันต้องการเชื้อเพลิงน้อยกว่าหลายคู่แข่งในพื้นที่ที่มีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่ตั้งใจไว้ของกองเรือทหารกริปเพนส์ออทอนลี่โผล่ขึ้นมาเป็นแชมป์ที่ประหยัดงบ Let's talk about the two-seat arrangement again because many people underestimate its impact. The s e c o n d seat is n t just a training tool; it fundamentally changes the tactical behavior of the aircraft. In complex m i s s i o n like electronic warfare, deep strike o p e r a t i o n reconnaissance f l i g h t and even high-stress air defense scenarios, the workload on a single pilot can become overwhelming. ในเอทูซีดี้เป็นดีเดอะเซคชั่นครูมิมเบอร์แคนเทคโอเวอร์ทักสไลน์เนวิเกชันเซนเซอร์แมเนจเมนต์อิเล็กทรอนิกส์วอร์เฟอร์แอนด์แทร็กเก็ตเทร็คกิ่งดิสฟรีสเดอะฟรอนต์ซีด์พายโลตูโฟกัส entirely on ฟลายอิ่งแอนด์เอนเกจิ่งทรีดในเมนี่มิลิเตอรี่พาร์ติคูลารีโดส with ลิมิตแต่แอร์คราฟต์นัมเบอร์ดิสเซคชั่นซีด์แอดสเตรเมนต์โดสวัลลูบายดูบลิงมิชชั่นฟลีซิบิลิตี้เคาน์ทรีไลด์เดอะเชกเรียพับลิก h ังการีเซาท์แอฟริกาแ d t ไทยแลนด์ผู operate ก r ร p ริเปน the D m o d e ดี not just as a trainer but as an operational asset for example in Thailand the g r i p e n D p l a y a central role in teaching combat doctrine forming new pilots and participating in high level exercise Thailand often pair its g r i p e n ds with airborne early warning aircraft forming an integrated air-defense network that ิ u n c แดชพังเ above its size. This is exactly what's a p designed the Gripen for. Not to be the biggest dog in the fight, but to be the smartest, most connected, and most efficient. The gripen ability to operate from short improvised runway is another story entirely.